ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมจะมาตอบคำถามให้พี่น้องนะครับ <coughs> ว่า ซัมซุง ไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับพี่น้องนี่ครับและพี่น้องถามมาว่าการที่ไม่ปล่อยน้ำทิ้งไม่ระบายน้ำออกจากถัง มันเกี่ยวกับเดนน้ำทิ้งหรือเปล่านะครับพี่น้องอันนี้นะครับอันนี้เดนน้ำทิ้งนะครับเกี่ยวมากครับเกี่ยวเหมือนกันครับหนึ่งถ้าเดนน้ำทิ้งตัวนี้ <coughs> ไม่ดึงน้ำนะครับพี่น้องไม่ดึงน้ำออกมานะครับ อันนี้กระบอกยางตัวนี้ครับลูกยางตัวนี้ถ้าเดนน้ำทิ้งเสียมันไม่ดึงน้ำออกมาน้ำก็ไม่ไหลออกจากกระบอก ท่อระบายน้ำได้นะครับถ้าเดนน้ำทิ้งเสียนะครับพี่น้อง แต่เดนน้ำทิ้งพี่น้องถามมาว่าเดนน้ำทิ้งทำงานได้ตามปกติ แต่ทำไมน้ำไม่ไหลออกจาก ตรงนี้นะครับพี่น้อง ไม่ไหลออกจากท่อระบายน้ำนะครับ นี่นะครับ เมื่อน้ำไม่ไหลออกจากกระบอก ท่อระบายน้ำมันก็จะปั่นแห้งไม่ได้หรือ จะปั่นแห้งช้าและหมดเวลาทำงานไม่เสร็จนะครับพี่น้อง มันจะมีเหรียญ5เหรียญ10เข้าไปคานะครับพี่น้องโดยเฉพาะซัมซุงนะครับพี่น้องซัมซุงตั้งแต่6โล 6.5 หรือ8โลนะครับท่อระบายน้ำเขาจะเล็กมากนะครับพี่น้องไอ้ตัวนี้นะครับเหรียญ5คาเลยนะครับพี่น้อง เหรียญ5เหรียญ10เหรียญ10ผ่านไม่ได้เลย เหรียญ5จะหลุดมาได้เป็นบางครั้งถ้าหลุดมาแล้วมันก็ออกจากตรงนี้ไม่ได้ครับพี่น้องมันก็จะมาติดกับ ยางตัวนี้ครับทำให้ปิดน้ำ <coughs> พอ <coughs> ไอ เดนน้ำทิ้งดึงน้ำนะครับพี่น้องน้ำไม่ไหล พอน้ำไม่ไหลออกจากถัง มันก็ปั่นแห้งไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเขาไปตรวจสอบดูว่าซัมซุงนะครับพี่น้องซัมซุงนี่กระบอกมันจะเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็น 6.5 หรือ8โลเนี่ยกระบอก ระบายน้ำเขาจะเล็กมาก ถ้าอาการที่พี่น้องเจอนะครับหนึ่งมันเดนน้ำทิ้ง <coughs> มันดึงน้ำได้ตามปกติแต่น้ำไม่ไหลออก นะครับ แสดงว่ามีเหรียญ5เหรียญ10เข้าไปคาในกระบอกนี่แหละครับ ต้องถอดออกมาดูนะครับ เราต้องเช็คดู จากตรงนี้มาเลยครับนี่นะครับแล้ว เหรียญ10นี้มันจะคาอยู่ในนี่เลยครับพี่น้อง มันจะออกมาไม่ได้เลยครับมันจะปิดรูน้ำเลย การแก้ไขพี่น้องก็ถอดหมุนตัวนี้ครับ หมุนตัวนี้ออกมานะครับ เบื้องต้นเราต้อง ถอดอันนี้ออกก่อนนะครับเพื่อ มันจะออกง่ายนะครับมันจะมีน็อต2ตัวนะครับพี่น้องนี่นะครับ มีน็อต2ตัวที่ คอยขันไอ เดนน้ำไว้นะครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็ถอดน็อตออกมา2ตัวนะครับยี่ห้อซัมซุงนะครับนี่นะครับ นี่ครับ เมื่อออกมาได้แล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับพี่น้อง หมุนตัวนี้เสร็จแล้วก็เอาออกมาครับ แล้วก็เอาออกมาจากกระบอกนี่เลยครับเห็นไหมครับนี่นะครับ แล้วก็ออกมา ทีนี้ เราก็จะมาดูแลข้างในนี่นะครับพี่น้องนี่นะครับเห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับว่ารูข้างในนี้นะครับพี่น้อง มันจะเล็กมากนะครับเนี่ยนะครับ รูของมันนะครับในเนี้ยจะเล็กมาก เหรียญ10ผ่านไม่ได้เลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ เมื่อมีเหรียญเข้าไปคายตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาดนะครับพี่น้อง ทำความสะอาดตรงนี้เอาเหรียญออกมานะครับแล้วก็ดูตัวกระบอกยางนี่นะครับพี่น้องกระบอกยางตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันจะมีเหรียญ5คาแน่นอนถ้าอาการที่พี่น้องถามมานะครับว่า เดนน้ำทิ้งยังดึงน้ำได้ตามปกติแต่ว่า น้ำไม่ไหลนะครับ อันนี้น้ำไม่ไหลออกท่อระบายน้ำนะครับคือน้ำไม่ไหลออกนะครับพี่น้องให้ไปตรวจสอบดูตัวนี้นะครับสำหรับยี่ห้อซัมซุง ไม่ว่าจะเป็น8โล9โลก็ช่างครับมันจะเล็กมากไอ้ตัวเนี้ย ครับกระบอกของเขาจะเล็กมากนี่เหรียญ10ผ่านไม่ได้นะครับนี่นะครับตัวเนี้ยกระบอกที่ระบายน้ำตรงนี้ลงมานี่นะครับ เหรียญ10ผ่านไม่ได้ เหรียญ5ยังผ่านได้อยู่ ผ่านมาจากตรงนี้ได้ครับมันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะตรงนี้มันจะเป็นเกลียวอยู่เหรียญ5จะเข้าไปปิดรูทันทีนะครับนี่นะครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดีครับเข้าล็อกกับเกลียวนี่พอดีเหรียญ5นะครับพี่น้องแต่เหรียญ10จะไม่ผ่านมาตรงนี้ได้แน่นอนมันจะติดอยู่ตรงนี้ครับทำให้น้ำไม่ไหลเมื่อน้ำไม่ไหลมันก็ไม่ปั่นแห้งหรือมันไหลช้าเกินไปมันก็หมดเวลาของการปั่นแห้งทำงานไม่เสร็จนะครับพี่น้องให้ไปตรวจสอบดูนะครับอันนี้นะครับอันนี้มันก็อยู่ลักษณะนี้แหละครับนี่เห็นครับ นี่ นะครับให้ถอดเหมือนผมถอดนะครับ มาไม่ยากครับ ให้พี่น้องก็ดูแลได้ครับพี่น้องทางบ้านนะครับนี่ครับน็อตเขาก็มีแค่2ตัวยึดไว้แค่นั้นนะครับนี่ครับนี่ครับมีน็อตนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ ด้านนั้นอีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละครับนี่นะครับน็อต2ตัวนะครับเห็นครับอยู่ท่านี้ แล้วก็หมุนตัวนี้ออก เอาหมุนตัวนี้ออกเสร็จเราก็มาขันน็อต2ตัวนี้ออกถอดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็งัดออกมาได้ตัวนี้ออกมาแล้วเสร็จแล้วเราก็งัดออกมา นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับพี่น้องก็ทำความสะอาดได้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ เอาเหรียญออกทำความสะอาดมันว่ามี ดูตรงนี้บ้างแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วจะมาคายตรงนี้นะครับเหรียญ5แน่นอน 1,000,000% ที่พี่น้องถามมานะครับ ซัมซุงนะครับไปตรวจสอบดูได้เลยครับ 1,000,000 เลยครับไม่10ไม่ร้อยนะครับ อาการที่ว่าเดนน้ำทิ้งยังดึงอยู่แต่น้ำไม่ออกจากกระบอกนี้นะครับเมื่อน้ำไม่ออกจากกระบอก จากถังนี้นะครับพี่น้อง ไม่ออกจาก ไอ้ถังซักนี่นะครับ มันก็จะปั่นแห้งไม่ได้นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นการตอบคำถามของไอ้ซัมซุงนะครับที่ถามมานะครับที่พี่น้องถามมา ส่วนฮิตาชิตัวนี้นะครับพี่น้อง ฮิตาชิตัวนี้ มีพี่น้องถามมาว่า ตัวนี้ <coughs> ทำไม ผมเอาออกแล้วทำไมมันยังซักได้อยู่นะครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้นะครับ เซนเซอร์ที่ติดมูเล่นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ มีพี่น้อง ถามมาว่า ผมเอาตัวนี้ออกแล้ว ทำไมมันถึงยังซักได้อยู่ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ถามมานะครับ อันนี้ก็ ตอบได้ ไม่ยากครับง่ายนิดเดียว คือทำไมมันถึงซักได้ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับระบบซักนะครับพี่น้องนี่นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัววัดรอบความเร็ว <coughs> เพื่อส่งสัญญาณเข้าหา flasher และ CPU นะครับพี่น้อง <coughs> ไอตัวนี้มันจะเข้าอยู่ระบบของการปั่นแห้งเท่านั้นนะครับพี่น้องไม่เกี่ยวกับระบบซัก เมื่อจะทำการซัก โดยไม่มีไอตัวนี้ มันก็ซักได้อยู่ ไอตัวนี้มันเสียมันก็ยังซักได้อยู่รอบแรกนะครับพี่น้องพอจังหวะที่มันซักเสร็จ มันจะเริ่มทำการปั่นแห้งนะครับพี่น้อง มันจะเริ่มทำการปั่นแห้งมันจะเริ่มหมุนปรากฏว่า ตัวนี้มันหมุนไม่ได้รอบหรือว่ามันไม่มีสัญญาณจากตัวนี้ สัญญาณจากตัวนี้ขึ้นไปหา flasher และ CPU ในที่สุดมันก็สั่งงานให้หยุดการทำงาน และร้องติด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 ขึ้น F9 นะครับพี่น้องนี่นะครับ มันปล่อยน้ำได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องมันปล่อยน้ำทิ้งได้เหมือนเดิมพอมันเริ่มปั่นแห้งไปรอบเริ่มจัด ไปได้สักระยะหนึ่งมันก็ทำการจอดหยุดและร้องติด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 นะครับเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ออกไม่ได้นะครับสำหรับฮิตาชินะครับพี่น้องเพราะมันอยู่ในระบบของเขานะครับซักไม่เสร็จซักได้ รอบแรกแต่จะปั่นแห้งมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเอาออกไม่ได้ครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> ตอบคำถามว่า <coughs> เซ็นเซอร์ตัวนี้กับแถบแม่เหล็กตัวนี้ มันไม่เกี่ยวกับระบบซักนะครับพี่น้องตัวนี้มันจะอยู่กับโหมดปั่นแห้งเท่านั้นเพื่อวัดรอบ ในการปั่นแห้งนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ระบบซักเขาก็อยู่ต่างหากนะครับนี่ตอบคำถามไปนะครับพี่น้อง <coughs> เอาละครับทีนี้ พี่น้องถามมาอีกว่า น้ำไม่ไหลออกจากถังมันเกี่ยวอะไรกับการปั่นแห้งนะครับน้อง มันไม่น่าเกี่ยวมันเกี่ยวครับ ผมจะพามาดูนะครับ และอธิบายให้ฟังนะครับว่า ไม่ปั่นแห้ง มันเกี่ยวอะไรกับน้ำไม่ออกจากถังนะครับพี่น้อง อันนี้มีความเกี่ยวพันกันอย่าง 1,000,000%นะครับพี่น้องนี่นะครับ อันนี้เป็นกระบอกลมนะครับ ผมเคยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่ละเอียดพี่น้องบางท่านก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกันยังไง น้ำไม่ออกจากถังทำไมมันถึงไม่ปั่นแห้งนะครับ พี่น้อง <coughs> สาเหตุมาจาก <coughs> flasher ทำงานไม่ได้ครับพี่น้องหลังจากที่น้ำเข้าถังเสร็จ นะครับ น้ำเข้าถังเสร็จ แรงกดอากาศจะดันขึ้นไปตรงนี้นะครับพี่น้องเข้ามาหา pressure เนี่ยครับผมเคยอธิบายไปตอนนั้นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ ซัมซุง LG Hitachi นะครับ เมื่อน้ำตัวนั้นดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมาอากาศมันจะมาหาตัวนี้นะครับ pressure นี้ก็จะสร้างความถี่ขึ้นมา ให้ CPU หรือ MCU จับความถี่ได้ มันก็เลยทำการซักได้ตามปกติ ตามที่นักโปรแกรมเมอร์ได้บันทึก ข้อมูลในการซักและการปั่นแห้งไว้นะครับพี่น้อง ซักตามปกติแล้วหลังจากนั้นทำไมน้ำไม่ออกจากถังและ มันไปเกี่ยวกับการปั่นแห้งได้ยังไงนะครับพี่น้องนี่นะครับ พอน้ำไม่ออกจากถังนะครับพี่น้องแรงกดอากาศตัวนี้ ก็ยัง ดันสายยางตัวนี้นะครับ ครับ เข้าไปดัน pressure ตัวนี้ไว้อยู่ตามปกติของมันนะครับพี่น้อง นี่นะครับมันก็เลยอยู่ในโหมดของการปั่นซักอยู่นะครับพี่น้องไม่ได้อยู่การปั่นแห้ง สาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าน้ำมันไม่ออกจากถังนะครับพี่น้อง มันยังมีแรงกดอากาศนี่อยู่หรือน้ำออกจากถังช้านะครับพี่น้องน้ำออกจากถังช้าเกินไปเกินขนาดมันก็ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ สาเหตุมาจาก pressure ตัวนี้ สร้างความถี่ขึ้นมาไม่ได้หรือมันช้าเกินไปCPU ในเมนบอร์ด <coughs> ก็ตรวจจับความถี่จากตัวนี้ไม่ได้มันก็เลยไม่ทำการปั่นแห้งนะครับพี่น้องพอน้ำแห้งเสร็จปุ๊บเรามากดปั่นแห้งดูเอ้ยมันปั่นได้นะครับแต่ลักษณะแบบนี้คือน้ำไหลช้าครับน้ำจะไหลออกจากท่อตรงนี้ ช้านะครับพี่น้องท่อของมันนะครับท่อของมันจะอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ บางบ้าน พี่น้อง วางสายยางน้ำนี่นะครับ มันอาจจะคดงอหรือว่ามันจะ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องลักษณะแบบนี้ ทำให้ตะกอนเข้ามาปิดตรงนี้ สะสมนานๆเข้ามันจะ ปิดรูน้ำเลยครับพี่น้องมันจะปิดรูน้ำไปวันเล็กวันน้อยตะกอน มันจะทำให้น้ำไหลช้าไหลช้าผิดปกติประกอบกับมีเศษอะไรไปอุดตันท่อระบายน้ำเพราะฉะนั้นให้พี่น้องไปตรวจสอบดูนะครับพี่น้องว่าเอาไปตรวจสอบดู <coughs> สายน้ำหนึ่งสายน้ำจะต้องลงเรียบไปแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับให้มันเรียบไปแบบนั้นนะครับอย่าให้มันสูง อย่าให้มันสูงลักษณะแบบนี้ได้นะครับพี่น้องให้เนี่ยคดงอแบบนี้ไม่ได้ตะกอนจะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องทำให้น้ำไหลช้าพอน้ำไหลช้าก็มีผลเสียต่อ ระบบของการปั่นแห้งได้นะครับพี่น้องแต่ซักได้ตามปกตินะครับอันนี้ น้ำไม่ไหลออกจากถังมันเกี่ยวข้องอะไรกับการปั่นแห้งอันนี้เกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องเข้าใจนะครับว่ามันเกี่ยว ถ้าน้ำไม่ไหลออกจากถังตามปกติ ตามที่นักโปรแกรมเมอร์ตั้งเวลาไว้ว่าจะต้องถึงเวลานั้นน้ำแห้งและจะต้องถึงเวลานั้นน้ำได้ขนาดมันจึงจะทำการซักเมื่อมันทำการซักได้ตามปกติจังหวะที่น้ำไหลลงมาช้าเกินขนาดของมัน เฟชเชอร์ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความถี่ให้ทันเวลากับการปั่นแห้งของไอ้นักโปรแกรมเมอร์ที่บันทึกไว้ พอหมดเวลามันก็ทำการปั่นแห้งไม่ได้ครับพี่น้องเห็นไหมครับ พอมันเกี่ยวนะครับ ถ้าน้ำไม่ออกจากถังปั่นแห้งไม่ได้เลยนะครับ พี่น้อง เพราะ เฟชเชอร์ตัวนี้ไม่สามารถสร้างความถี่ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูสายน้ำนะครับ สายน้ำและสายระบายน้ำทิ้งให้มันราบลงไปตามกับพื้นให้ตามสมควรแก่ไอ้ระบบของเขานะครับ พี่น้องนี่นะครับ วันนี้ผมก็มาตอบคำถามให้พี่น้อง ได้เข้าใจเกี่ยวกับอาการ ที่ถามมานะครับ เพราะผมเม้นไปผมอาจจะ ตอบไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นให้พี่น้องไปตรวจสอบตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับ มันเป็นความจริง1,000,000%นะครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ ให้ไปตรวจสอบดูนะครับว่ามันเป็นความจริง1,000,000%นะครับขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ปลอดภัยจากโรคทั้งหลายทั้งปวงนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ